เบนโตะเผ็ด ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทันข่าวเที่ยงวันนี้ศุกร์ที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ อยู่กับคุณอิติปิโสภคนันท์ดิฉันเพ็ญพันธ์แหลมหลวง ล่ามภาษามือวันนี้อาจารย์จันทาสุขสัจธรรมนะคะ วันนี้ สิบหก มกราคม วันครู